สร้างกองอุปสมบทขึ้นในครั้งนี้นะครับทุกคนกับบริสุทธิ์พุทธทองนะครับบุญกุศลในครั้งนี้ก็คงจะไปหอดไปถึงนะครับแม่ใหญ่ม่นพ่อใหญ่อึ่งนะครับหรือพ่อเช่นนะครับก็ขอให้หอดได้ถึงนะครับ ครับก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหาย พ่อแม่พี่น้องนะครับแขกผู้มีเกียรตินะครับที่ได้ร่วมนะครับมาเป็นเกียรติในงาน
คนสวยนี่เพิ่นมักลาบงัว
เออภูมิใจอยู่กับมันว่าสั่นพ่อใหญ่ท่องก็ได้นะครับเออนี่แหละความ
เพิ่นว่าเฮงกินเท่าใดเฮงสวยไปหนาว่าซั่นแซ่บแซ่บพี่น้อง
ดีนะครับความเป็น ภูมิใจคือกันนะครับกับลูกกับหลานทางฝ่ายแม่ครัว
เป็นได
นะครับบ่ว่าจะเป็น
สุดยอดพี่น้อง
นะครับกับทางครอบครัวของคุณแม่บุญสงฆ์พักพ้นนะครับพร้อมลูกพร้อมหลานพร้อมญาติพี่น้องนะครับพร้อมทั้งพ่อนาคนะครับ และก็ขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องแขกผู้มีเกียรตินะครับที่เคารพนับถือทุกคนทุกท่านนะครับ ครับเมื่อนี้นะครับทางเจ้าภาพนะครับครอบครัวนะครับของแม่บุญนะครับหรือคุณแม่บุญสงฆ์พักพ้นนะครับก็ได้ สร้างกองอุปสมบทขึ้นนะครับเพื่อ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณแม่มนสุมมาตานะครับและคุณ พ่อเคน พักพ้นนะครับหรือพ่อใหญ่อื่นเฮานะครับผู้ไหว้ชนครับก็ได้อุสอุปสมบทนะครับได้ อุปสมบทมีพ่อนาคท่องจันทร์มาโยธานะครับพ่อนาคชนะพล พักพ้นนะครับเป็นลูกเป็นหลานเป็นน้องเป็นนุ่งนะครับมือนี้ก็เป็นโอกาสดี ที่จะได้ตอบบุญแทนคุณนะครับบุญคุณพ่อนะครับบุญคุณเอื้อยนะครับสำหรับผู้เป็นน้องนะครับก็ขอแสดงความดีใจนำนะครับกล่าวสร้างความปลื้มอกปลื้มใจนะครับให้กับทางครอบครัวพักพ้นนะครับตลอดทั้งครอบครัวสิมมาตานะครับทางลูกทางหลานทุกคนทุกท่าน ก็พร้อมใจกันนะครับใน การ สร้างกองอุปสมบทขึ้นในครั้งนี้นะครับทุกคนกับบริสุทธิ์พุทธทองนะครับบุญกุศลในครั้งนี้ก็คงจะไปหอดไปถึงนะครับแม่ใหญ่ม่นพ่อใหญ่อึ่งนะครับหรือพ่อเช่นนะครับก็ขอให้หอดได้ถึงนะครับ ครับก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหาย พ่อแม่พี่น้องนะครับแขกผู้มีเกียรตินะครับที่ได้ร่วมนะครับมาเป็นเกียรติในงานนะครับอุปสมบทในครั้งนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับเด้อกินข้าวกินน้ำนะครับใน ทั้งในบ้านในเฮือนนะครับทางทั้งเก้าอี้ลูกหลานแม่ครัวเต็มร้อยนะครับมื้อนี้ ทางลูกทางหลานก็บริการเต็มที่นะครับก็ด้วยความยินดีของทางครอบครัวนะครับคุณแม่อุบลนะครับตลอดทั้งลูกทั้งหลานทั้งน้องทั้งนุง
ทีมงานเฮาตามาพี่น้องสวยมาเลยมื้อนี้ ได้หมอนมาพร้อม
นะครับ ก็ ด้วยความภูมิใจนะครับเห็นหน้าพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านของเฮานะครับเริ่มทยอยท่ยอยมานะครับก็มาให้กำลังใจกัน
แซ่บบ ถือใจผู้นี้เด้นี่
นะครับก็ถือว่าทางครอบครัวของคุณแม่บุญสงฆ์นะครับตลอดทั้งลูกทั้งหลานนะครับก็สิบ่ลืมบุญลืมคุณพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านของเฮาพ่อแม่พี่น้องบ้านใกล้บ้านใกล้นะครับที่
นี่ตุน
ให้เกียรตินะครับมาร่วมซอยงานบุญในครั้งนี้นะครับก็ถือว่านะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเป็นญาติสนิทมิตรสหาย
ตุน เชิญเชิญเชิญ
นะครับพาไข่กลมเกลียวกันมาแต่เก่านะครับทางเจ้าภาพจังไปหอดไปถึงนะครับก็เห็นหน้าพ่อแม่พี่น้องมาตามความตั้งใจของทางเจ้าภาพนะครับก็ ดีใจนะครับทางเจ้าภาพนะครับเห็นหน้าพี่หน้าน้องนะครับครับพ่อแม่พี่น้องนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับที่ผู้อยู่ทางบ้านหรือท่านกำลังออกมานะครับขณะนี้พี่น้องก็กำลังตุ่มลังโฮมนะครับอยู่ทาง ของอุปสมบทนะครับ
สี่บอกแล้วเด้ว่าเตรียมไว้แล้วเพิ่นถึงสิมาสาเนาะ
ครับสำหรับสำหรับกำหนดการนะครับก็ขอกราบนำเรียนนะครับ
อันนี้ทีมงานเฮาพี่น้อง นี่ เขามาเสิร์ฟแล้วกับเฝ้าทาอยู่นี่เด้
พ่อแม่พี่น้องแขกผู้มีเกียรตินะครับครับสามโมงตรงนะครับเราจะได้ทำพิธี
เออบ่อยากอยู่ในหันมันมืด
ปลงผมพ่อนาคนะครับสามโมงตรง
จ้า เออดีบ่
พ่อนาคก็ตั้งใจให้ดีๆเด้อมื้อนี้อย่ามวนหาง
ดูแลทาทีมงานพี่น้อง
<laughs> เออพ่อนาคท่องก็ได้เออ
อ่าเชิญนั่งเชิญนั่งค่ะ
ดีใจอ้ายเอ้ยเอานี่ละครับ ครับ ครับก็ดีใจนะครับคือพ่อสมัยเฮาลงใหม่น้ำกันนะครับสมัยจะเป็นเด็กเล็กเด็กน้อยหาอยากหากินกับแม่ยายม่นนะครับพร้อมทั้งพ่อใหญ่เคนนะครับก็เอาชีวิตเฮานะครับเทียสิเฒ่าฮอดปานนี้ก็ผ่านมาหลายสิ่งหลายอย่างนะครับฉะนั้นหมู่เฮาก็เป็นลูกเป็นหลานควรเคารพนับถือผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนะครับเพราะว่าเพิ่นเกิดก่อนหมู่เฮานะครับอาบน้ำร้อนน้ำหนาวมาก่อนหมู่เฮานะครับ
อันนี้ไว้ก่อน
ครับก็พี่น้องนะครับมาฮอดมาถึงก็ขอกราบเรียนเชิญเด้อทางลูกทางหลานเต็มที่นะครับเห็นพี่น้องทางบ้านท่าสีดานะครับทางบ้านนาค่ำนะครับท่านสทอำ
เอาน้ำ เอาเอา
นะครับเพิ่นมาโพดนะครับ
มา
มางานบุญนะครับไปฮอดไปถึงเพิ่นก็มานะครับ
จ้าเทิงหมอนเทิงซ่องพี่น้อง
ครับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านของเฮาคือกันนะครับทางเจ้าภาพนะครับก็
จ้า
คิดว่าพี่น้องนะครับฮักสนิทกันนั่นแหละ จังทรงการทรงซ่องไปฮอดไปถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับทางเจ้าภาพเห็นหน้าพ่อแม่พี่น้องมานะครับก็ภูมิอกภูมิใจนะครับในมิตรสัมพันธไมตรีของนะครับทางครอบครัวนะครับคุณแม่อุบลนะครับพร้อมลูกพร้อมหลานนะครับตลอดทั้งพ่อแม่พี่น้องที่ทางเจ้าภาพไปฮอดไปถึงนะครับก็เห็นหน้าเห็นตามาก็ภูมิอกภูมิใจภูมิใจวรพล
อ่ะกินเลยได้อจ้ากินเลยกินเลยเอาเลยเอาเลย
เออเราพ้นปากบ่ออกเลยภูมิใจแห้งนะครับเห็นหน้าพ่อแม่พี่น้อง
อืม เอากันนะ
พ่อใหญ่ท่องก็คงจะภูมิใจนะครับเออภูมิใจอยู่กำนันนะครับพ่อใหญ่ท่องก็ได้นะครับเออนี่แหละความ
เอากันนะ คนสวยนี่เพิ่นมักลาบงัว เพิ่นว่าเฮงกินเท่าใดเฮงสวยไปหนาว่าซั่น
ดีนะครับความเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติสนิทมิตรสหาย
ฮ้อน ฮ้อนแต่เช้าเนาะ
ของหมู่เฮานะครับก็ได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับเป็นเลือดนะครับแต่ละเลือดก็มาร่วมกันเป็นหมู่บ้านนะครับก็บ่ว่าจะเป็นข้ายขันพี่น้ำข้า
สวยสมบุญเลยติ
เกี่ยวคำล่านะครับหรือต่างๆนะครับหมู่เฮาก็
อันนี้เจ้าของร้านเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็มาซอยงานคือกัน
มาอยู่น้ำกันด้วย
มีงานใดไปหาไปหอดทุกเที่ยวเนาะ
ได้นะครับด้วยความรักใคร่
ไปแต่ร้านเพิ่นพี่น้อง
สามัคคี ของพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านของเฮานะครับก็เป็นสิ่งที่ภูมิอกภูมิใจของพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านนาแพงของเฮาทั้งสามหมู่
โอ้ยแมงวันพวง
นะครับ
พวงเงิน มันก็ตื่นแต่เช้าแต่แมงวัน
เออ เออ พ่อใหญ่แสงเพิ่นขับกล่อมนะครับเพิ่นก็ร้องเพลงเปิดเปิดเปิดทำนองแค้นได้นะ
เงียบเก้าอี้เขามาพี่ก็ได้ตัวมันตัดทางเลย
เออเปิดทำนอง
อืม ไปหาเมียกำนันกัน
เออนะผม
กินแล้วกันยังเมีย
ครับ ถือว่า
<laughs>
โลกเด้อก็บังคับอยู่เพื่อได้ไม่เปิดให้แน่
ใส่เท่าใดก็ได้ โอ้ยแมงวันคือหลายแต่อันพวง
เบาไก่ไม่หลายมันหายใจบ่ออกมันไก่หูดังนะครับ
เป็นหยังอ่ะ เป็นหยังอ่ะ จ้ะ
เออ
โอ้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 
ดีใจดีใจพี่น้องเชิญเชิญนะครับ
เจ้าของนำมาเอาพี่น้องเพิ่นอยากมาซอยงานคือกันตอนนี้เพิ่นอยากมาเอาบุญคือกันตอนนี้
กับท่าน มีบนนะครับเห็นลูกเห็นหลานนะครับท่านแม่ครัว
เอาไป เอาไป
ตุ่มห้อมนะครับซอยกันลุกลุกเดือนนะครับ
เอาจะค้ำไป ลาบเสียบเสียบพี่น้อง
กับภูมิใจทุกกันนะครับกับลูกกับหลานทางไฟแม่ครัว
เป็นได
นะครับบ่ว่าจะเป็น
สุดยอดพี่น้อง จ้ามาเด้อมาเอาบุญ
พี่น้องบ้านใกล้บ้านไกล
มากินข้าว
นะครับตัวมาหอดมาถึงก็ซอยกันนะครับบลุกพุกขึ้น
กับลาบพี่น้อง มีลาบมีต้ม
นะครับทางลูกทางหลานเป็นแม่ครัวยกเสียคน
มีขนมจีนมีข้าวปุ้นพี่น้อง
นะครับ
มามามากินข้าวน้ำกันพี่น้อง
เสียคนก็เป็นผู้เสิร์ฟนะครับมือนี้ก็ถือว่าบุญหลายนะครับผู้เสิร์ฟกิตติมาศักดิ์นะครับได้ นะครับ